มีไหมลมเยอะมากนะ
ผู้ใด
ยิ้มหวาน
ไอ้อะไร
ว่าแม่น
ไอ้อะไรเลี้ยวหยาเนี่ย
อีมัน
เราจะจำมันเหรอ
มันจากเขาอยู่
จ้าไม่เป็นไม่น้อง
ไม่นะไม่น้องเนี่ย ยิ้มหวานขนาดนี้
หวานเจ้าสู้เลย
ฮะ
เจ้าสู้
เหรอคือพอมันเนี่ย
ใช่ไง
รอยยิ้มเดียวกันเลย อันนี้ก็ทุ่งนาตอนเช้า ขนาดนาดอนตอนนี้ก็งามแล้วพูดถึงสมัยตะกี้ว่าเป็นแบบนี้เลย
ไม่มีพวกนี้เห็น
พัฒนาถนนแล้ว เราสิเล่นไหมเออ
โอ้ไหว
สิเล่นมาหารถอ่ะ
ไม่ไหว
โอ้ my god ออกเขา
<coughs>
พูดใจหันเป็นห่วงหมดแล้ว
นี่เขาบอกสัน
คืองามครับ
ดำเองนี่ ไอ้นี่ดำเองเนาะนั้นบ้าน
ดำเองมันจะงามเห็นบ่มันจะคุ้มค่า
ใช่ มันดำเอง
ถ้าว่านั้นมันงาม ไม่ได้นะ
มันหยาหลายนะ
เขาต้องหลบมาทำนาเอง
ใช่ไง
ทำนาปลูกผักกินแค่นั้นก็ต้องไปซื้ออย่าง
ถูกต้อง
ก็ต้องไปซื้อเขา
เลี้ยงปลาเลี้ยงกบเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงก็เลี้ยงเนี่ยก็
กระสอบละ 700 ผู้ใดสิกล้าผู้ใดสิกล้าเลี้ยงกบ <coughs> กูว่ากล้าเลย ทำนาอันนั้นนะสวนผสมนะ
โอ้ไอ
ไรนาสวนผสมขุดสระ
ใช่ แล้วก็เลี้ยง
คืออยู่ในอันนั้นนะที่เขาเบิ่ง
แล้วก็อีหยังก็ คือว่ามีสระแล้วก็มีปลา มีผักทุกอย่างนะแบบที่เขาเฮ็ดนะ
ที่ว่าปลูกไว้คูนะ
ใช่
ผลไม้ด้วยต้อง
ใช่ ทุกอย่างไง
อยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้น
ใช่ไงทำทุกอย่างคือจุทงนะแบบว่าเฮ็ดจุทงเลยนะ
ปลูกบ้านที่ทรงเลยไม่ต้อง
ใช่ไง เฮ็ดคืออยู่ Ubon น่ะ
อยู่ไฮลุมเลย
แล้วว่าเราเฮ็ดมา5 ปีแล้วเด้
ผมเลย
แล้วว่าแล้วที่แรกเราก็ปลูกผักปลูกไปปลูกมาก็ ปลูกน้อยๆบาดนี้ปลูกไปปลูกมามันก็หลายแล้วก็ส่งนะหาตลาดส่งแล้วนะพอได้อยู่แล้วว่าเดือนละ15,000ก็อยู่ได้นะ
เออ เมื่อหนาอยู่ได้สบาย
มันหลายอย่างนะ
แต่ว่าต้องเฮ็ดอันนั้นเองเด้ จุลินทรีย์นะน้ำจุลินทรีย์บ่ต้องไปซื้อปุ๋ยเด้
ใช่ไงทำเอง
ทำออร์แกนิก
แล้วเฮ็ดเองหมด
อันนี้สวนอะไรนี่ ต้นเนี่ย
ต้นยาง
มันคือขาฟังผิด
ต้นยางมันขรุขระทั้งนี่เป็นกักกัก เออ นี่กว่าสิใหญ่เห็นบ่กว่าสิซื้อต้นละ7,000คิดว่า สิไปใส่บ้านเดียวไปใส่บ้าน
หลบทางเก่าเราไปทง อันนี้ถนนนี่ก็สิไปมันน้องแค้นะคะ
<coughs>
ทะลุมาจากทุ่งนา ทะลุกันได้ หมู่บ้านนี้เราก็มีญาติพี่น้อง มีพี่น้องอยู่นี่นะคะ หลายครอบครัวอยู่ค่ะ เป็นพี่น้องกันหมด
เที่ยวหลบวะ
เออ
โอ้ย